ฝนตก เสียงฟ้าร้องดังครืนจากที่ไกลๆ ก่อนจะตามมาด้วยแสงวาบของฟ้าแลบที่ฉายเข้ามาผ่านหน้าต่างรถตู้ ถึงแล้วจ้าหนูหอพักหญิงตะวันเก่า คนขับพูดพลางชะโงกหน้ามามองมายที่นั่งเงียบๆด้านหลังสุด มายพยักหน้ารับเบาๆเธอหยิบกระเป๋าเดินทางใบเล็กลงจากรถแม้ฝนจะไม่แรงแต่บรรยากาศเย็นเยียบแทรกผ่านผิวหนังเหมือนมีใครแอบมองอยู่จากมุมมืด หอพักหญิงตะวันเก่า อาคารไม้สามชั้นริมสุดของมหาวิทยาลัยห่างจากหอพักใหม่ไปเกือบหนึ่งกิโลไม่มีร้านสะดวกซื้อไม่มีแสงไฟจากตึกอื่นใดใกล้เคียง เพราะหอใหม่เต็มทุกห้อง เธอจึงต้องมารับห้องชั่วคราวที่นี่เป็นการเริ่มต้นชีวิตนักศึกษาที่แปลกประหลาดกว่าที่คิดไว้มาก ห้อง สี่ร้อยสอง อยู่ชั้นสอง เดินเข้าไปสุดทางจะเห็นเลย ลุงยามที่เฝ้าหอยืนอยู่ใต้ชายคาพูดเสียงแผ่วก่อนจะเสริมอีกประโยคทั้งที่มายไม่ได้ถาม อย่าเปิดหน้าต่างไว้ตอนกลางคืนนะแล้วก็อย่าเผลอไปเคาะห้องข้างๆเข้าใจไหม เธอยิ้มเจื่อนๆไม่กล้าถามต่อว่าเพราะอะไรทั้งๆที่เธอรู้ว่าห้องข้างๆคือห้องหมายเลข สี่ร้อยสี่ เสียงรองเท้าย่ำน้ำดังขึ้นทีละก้าวไมลากกระเป๋าผ่านโถงทางเดินไม้ที่ลั่นเอียดๆฝาผนังเก่าที่มีคราบเชื้อราซึมออกมาในบางมุมเหมือนมันกำลังหายใจอยู่เงียบๆห้อง สี่ร้อยสอง อยู่สุดทางจริงอย่างที่ลุงยามบอกแต่สิ่งที่แปลกคือ ห้อง สี่ร้อยสี่ ข้างๆกลับถูกปิดด้วยแผ่นไม้ทับเต็มบานประตูมีเทปกากบาทสีแดงพาดไว้ และมีกระดาษแผ่นหนึ่งติดไว้ว่าห้ามเปิดด้วยเหตุผลทางความปลอดภัย ไม่ใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผลเธอเปิดประตูห้อง สี่ร้อยสอง เข้าไปวางกระเป๋าลงและนั่งพักเหนื่อย โดยไม่กล้าหันมองไปทางห้องข้างๆเธอพยายามบอกตัวเองว่าคืนนี้แค่ฝนตกบรรยากาศมันเลยดูหลอนๆห้องเก่ามันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เธออาบน้ำล้มตัวลงบนเตียงเตรียมตัวนอนก่อนวันแรกของการเป็นนักศึกษา เงียบ กระทั่งเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน กึก เสียงบางอย่างดังมาจากห้อง สี่ร้อยสี่ กึกกึก เหมือนเสียงประตูที่ถูกขยับจากด้านใน ไม่ลืมตาโพลงเสียงนั้นไม่ได้อยู่แค่ในหัวเธอแน่ใจว่าได้ยินจริงๆและเมื่อเธอลุกขึ้นเดินไปที่หน้าห้อง เสียงนั้นก็หยุดลง เหลือไว้แค่ความเงียบ กับกลิ่นน้ำฝนที่ยังคงโชยผ่านหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท นี่แค่คืนแรก แต่เธอเริ่มสงสัยแล้วว่า มีบางอย่างในหอพักนี้ที่ไม่ต้องการให้เธออยู่ ฝนยังคงตก เสียงหยดน้ำจากชายคาหล่นลงกระป๋องเก่าดังก้องเข้าไปในห้องพักของมาย เธอลืมตาขึ้นอีกครั้งตอนตีสามทั้งที่น่าจะหลับไปแล้วตั้งแต่หัวถึงหมอน แต่ไม่ใช่เสียงฝน สิ่งที่ปลุกเธอคือน้ำเสียงเบาๆที่แทรกผ่านผนังไม้เก่ามา เปิดให้ฉันเข้าไปหน่อยเสียงผู้หญิง แผ่วเบาเหมือนสายลมแต่เจือด้วยความเศร้าและเจ็บปวด มายนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง เธอกลืนน้ำลายหันมองไปที่กำแพงด้านขวา กำแพงที่ติดกับห้อง สี่ร้อยสี่ เธอพยายามคิดว่า อาจเป็นเสียงทีวี หรือใครแกล้ง แต่เสียงนั้นกลับพูดขึ้นอีกครั้ง ช่วยเปิดให้หน่อยหนาว มายลุกพรวดเธอไม่อาจทนอยู่เฉยได้อีกต่อไปมือเอื้อมไปคว้าโทรศัพท์จะโทรหาเพื่อนแต่ไม่มีสัญญาณ เธอหยิบเสื้อมาคลุมเดินออกจากห้อง สี่ร้อยสอง ออกไปยังโถงทางเดินเงียบสงัด ไฟนีออนบนเพดานกระพริบแสงวูบวาบกลิ่นชื้นของไม้ผู้โชยเข้าจมูกไม้ก้าวไปหยุดหน้าห้อง สี่ร้อยสี่ บานประตูยังถูกปิดไว้ด้วยไม้ทับแน่นเทปแดงยังคงอยู่ แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ เสียงเคาะประตูจากด้านในตึก ตึกตึก สามครั้งชัดเจน มายยืนแข็งทื่อไม่รู้ตัวเลยว่าหยุดหายใจไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงนั้นยังไม่หยุดกลับกลายเป็นเสียงเล็บขูดประตู กรีดดด เสียงนั้นดังจนเธอต้องถอยหลังแทบจะล้ม เธอรีบวิ่งกลับเข้าห้องปิดประตูล็อกแน่นหายใจหอบเหมือนเพิ่งวิ่งหนีตาย โทรศัพท์ยังไม่มีสัญญาณ นาฬิกาบอกเวลาตีสามสิบห้า เธอทิ้งตัวลงบนเตียงแต่แล้วก็ต้องผงะ บนหมอนมีคราบน้ำเปียกเป็นวงและ เศษเส้นผมสีดำยาวเปียกน้ำ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว เช้าวันถัดมา ไมค์ตื่นขึ้นมาพร้อมอาการปวดหัวตุบๆเหมือนคืนก่อนคือฝันร้ายที่ยาวนานเกินไป แต่คราบน้ำบนหมอน กับเส้นผมยาวที่เธอยังเก็บไว้ในถุงพลาสติกบอกเธอว่ามันไม่ใช่แค่ฝัน เธอเดินลงมาด้านล่างโถงหอพักในยามเช้าดูเงียบกว่าที่ควรจะเป็นไม่มีเสียง เพื่อนนักศึกษาไม่มีแม้แต่กลิ่นอาหารเช้า นี่นั่งตรงนี้ได้ไหมเสียงใสๆดังขึ้นจากทางด้านหลังไมค์หันไปมองหญิงสาวผิวขาวซีดผมยาวตรงนั่งลงข้างเธอยิ้มบางๆให้โดยไม่รอคำตอบ เราอยู่ห้อง สี่ร้อยสาม ชื่อแอนนะเมื่อคืนหลับดีไหม ไมค์นิ่งสับสนปนประหลาดใจ เมื่อคืนทั้งหอเหมือนร้างแต่กลับมีคนอยู่ห้องติดกัน เมื่อคืนมีเสียงแปลกๆจากห้อง สี่ร้อยสี่ ไมค์ลองถามออกไประวังคำ แอนยิ้ม ก่อนจะตอบเสียงเบาเหมือนกระซิบก็เพราะมันไม่เคยว่างเลยน่าสิ เธอหัวเราะน้อยๆเหมือนไม่มีอะไรแล้วลุกขึ้นจากโต๊ะโดยไม่พูดอะไรต่อ ไมค์รีบเดินตามออกไปแต่พอเธอเลี้ยวพ้นมุมตึก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว วันนั้นทั้งวันไมค์ถามคนในหอ ไม่มีใครรู้จักแอน เธอไปเคาะห้อง สี่ร้อยสาม ไม่มีเสียงตอบกลับไม่มีคนอยู่เหมือนมันร้างมานานแล้ว คืนนั้นมายนอนเปิดไฟเธอไม่ต้องการพบเจอใครอีกไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง แต่ตอนเที่ยงคืน เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นที่ประตูห้องเธอก๊อกก๊อก พร้อมเสียงคุ้นเคยที่เธอได้ยินเมื่อเช้ามายเราเหงาออกมาคุยกันหน่อยสิ เสียงของแอน มายหายใจไม่ออกเธอหยิบผ้าห่มมาคลุมโปงพยายามไม่ขยับไม่ตอบไม่แม้แต่หายใจดัง แต่เสียงยังไม่หยุด มายทำไมถึงลืมเรา น้ำตาเธอไหลโดยไม่รู้ตัวเพราะจู่ๆเธอก็จำอะไรบางอย่างได้ ใบหน้าของแอน ไม่ใช่แค่คนที่เพิ่งเจอกันวันนี้ แต่เคยอยู่ในฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าฝันที่มีเลือดไหลจากศีรษะของแอนและเธอก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆ เหมือนพวกเธอ เคยรู้จักกันมาก่อน ในอีกโลกหนึ่ง วันต่อมา มายนั่งเงียบอยู่ที่โรงอาหารเก่าๆของคณะเธอเปิดมือถือค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหอพักตะวันเก่า แต่ไม่มีอะไรปรากฏเลยไม่มีแม้แต่รีวิว เหมือนมันไม่มีตัวตนในโลกออนไลน์ เธอใช่คนที่อยู่ห้อง สี่ร้อยสอง หรือเปล่าเสียงจากด้านหลังทำให้มายสะดุ้งหญิงสาวแว่นตากลมผมสั้นคนหนึ่ง นั่งลงตรงข้ามเธอเธอบอกว่าชื่อพี่ฝ้ายอยู่ปีสี่และเคยพักหอเดียวกันเมื่อหลายปีก่อน ถ้าเธอได้ยินเสียงจากห้อง สี่ร้อยสี่ อย่าไปตอบกลับนะ คำเตือนนั้นทำให้หัวใจของมายเต้นแรงเธอไม่รู้ว่าควรกลัวหรือดีใจที่มีคนเข้าใจ ห้อง สี่ร้อยสี่ เคยมีเรื่องเกิดขึ้น ตอนฉันอยู่ปีหนึ่งก็เคยมีรุ่นพี่อยู่ห้องนั้นกับเพื่อนสนิทชื่อแอน ชื่อที่ได้ยินทำให้มายเงยหน้าขึ้นช้าๆแอนเป็นคนเงียบๆน่ารักนะแต่หลังจากนั้นอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆมีคนได้ยินเสียงร้องไห้เสียงคนพูดจากห้องตอนตีสาม วันหนึ่งแอนก็หายไปเฉยๆไม่มีใครเจอเธออีกเลยมีแต่ข่าวลือว่าเธอกระโดดลงจากชั้นสาม มายกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากคำว่าแอนและหายไป ทำให้ภาพในหัวกลับมาอีกครั้ง เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ในห้อง สี่ร้อยสี่ กับร่างของแอนที่นั่งร้องไห้มือกุมศีรษะที่เลือดไหล มายจำได้แล้ว เธอเคยเห็นภาพนั้นในฝันฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่เธอยังอยู่มัธยมทั้งที่ไม่เคยรู้ว่าหอนี้คืออะไร เหมือนมันไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความทรงจำ คืนนั้นมายกลับมาห้องด้วยความสับสนเธอไม่รู้ว่า แอนคือใครแต่หัวใจเธอบอกว่าทั้งคู่เคยผูกพันกัน ตีสอง เสียงเปิดประตูดังแผ่วจากห้องข้างๆเธอไม่กล้าลุกไปดูแต่เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินมาใกล้ ก๊อกก๊อก เสียงเคาะหน้าห้องเธอเบาๆตามด้วยเสียงสะอื้นที่เธอจำได้ไม่ลืม ไม่จำเราไม่ได้จริงๆเหรอ เสียงที่มาจากวิญญาณที่ยังรอคำตอบของมิตรภาพที่เคยมีและบางอย่างที่อาจเคยสัญญากันไว้ ฝนตกอีกแล้ว คราวนี้แรงกว่าทุกคืนที่ผ่านมาสายฟ้าฟาดลงกลางป่า หลังหอจนแสงวาบทะลุหน้าต่างเข้ามาในห้อง มายนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงหัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม ใครคือแอน และทำไมเธอถึงรู้สึกผูกพันกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตนในโลกนี้ เสียงเคาะเริ่มขึ้นอีกครั้ง ก๊อกก๊อก คราวนี้มายไม่หลบไม่หลีกไม่หนีเธอลุกขึ้น เดินไปเปิดประตูอย่างช้าๆภาพโถงทางเดินมืดสนิท มีเพียงแสงฟ้าแลบวาบเป็นจังหวะ เหมือนจังหวะลมหายใจของอะไรบางอย่าง ห้อง สี่ร้อยสี่ บานประตูที่เคยถูกปิดตายตอนนี้ไม่มีแผ่นไม้ ไม่มีเทปสีแดงเหลือแค่ประตูไม้สีซีดที่เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย มายก้าวเท้าไปใกล้ทีละก้าวเสียงฝีเท้าของเธอดังเอียดอาดไปกับพื้นไม้เปียกชื้น เมื่อถึงหน้าห้อง เธอผลักประตูเข้าไปเบาๆ ห้อง สี่ร้อยสี่ เมื่อสนิทกลิ่นเหม็นเปียกอบอวลทั่วห้องผ้าม่านขาดรุ่งริ่งปลิวไหว จากลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่ และที่กลางห้อง มีเงาคนกำลังก้มหน้านั่งอยู่บนพื้น แอน เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆเผยให้เห็นดวงตาเศร้าๆคู่หนึ่งเลือดแห้งกรังไหลจากหน้าผาก ผมยาวเปียกน้ำหยดลงพื้น มายเธอจำเราได้แล้วใช่ไหม เธอไม่รู้ว่าควรพยักหน้าหรือวิ่งหนีแต่น้ำตาก็ไหลออกมาเองโดยไม่รู้สาเหตุ เราขอโทษเราสัญญาแล้วว่าจะไม่ทิ้งเธอแต่เราก็ลืมเธอไปจริงๆร่างของแอนค่อยๆลุกขึ้นและเดินเข้ามาหาเธอช้าๆแสงฟ้าผ่าอีกครั้ง ภาพตรงหน้ากลับกลายเป็นหญิงสาวในชุดนักศึกษาที่เปื้อนเลือดดวงตาเศร้าจ้องลึกเข้ามาในหัวใจ ฉันไม่ได้โกรธเธอ แค่อยากให้เธอรู้ว่าเราเคยมีสัญญากันไว้ ทันใดนั้น เสียงประตูทั้งหอพังดังสนั่นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงหลายคนแทรกมาจากทุกห้องเหมือน ทั้งอาคารกำลังถูกปลุกขึ้นมาจากหลุมลึกแห่งอดีต ไฟดับทั้งตึกแต่ในห้อง สี่ร้อยสี่ มีแสงสว่างบางอย่างเปล่งออกมาจากตัวแอน มายยืนนิ่ง ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปแตะมือของแอน เย็นเหมือนน้ำแข็งแต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นบางอย่างที่แฝงอยู่ข้างใน ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกัน ทุกอย่างก็ดับลง มายลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ในห้องของตัวเองห้อง สี่ร้อยสอง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนแต่ บนโต๊ะเล็กข้างเตียงมีกล่องดนตรีไม้วางอยู่ เธอไม่เคยมีของสิ่งนี้มาก่อน เมื่อเปิดออก เสียงกล่องดนตรีบรรเลงเบาๆและกระดาษพับเล็กๆในนั้นเขียนว่า เราจะไม่ลืมเธออีกแล้ว สายฝนยังคงตก แต่คราวนี้มันไม่ได้ทำให้มายกลัวอีกต่อไปในทางกลับกันเธอรู้สึกว่ามันกำลังพาเธอกลับไปสู่ความจริง กล่องดนตรีที่วางอยู่บนโต๊ะยังคงเล่นเสียงแผ่วเบาทุกครั้งที่เธอเปิดมันเมโลดี้นั้น คุ้นหูเหมือนเคยฟังมันในวัยเด็ก เธอตัดสินใจกลับไปยังห้อง สี่ร้อยสี่ อีกครั้งในช่วงกลางวันเพราะเธอรู้ว่า ความกลัวจะไม่มีประโยชน์ หากมันบดบังความจริงที่ควรถูกเปิดเผย ห้อง สี่ร้อยสี่ ไม่มีการปิดกั้นอีกต่อไปประตูเปิดอ้าออกอย่างเงียบงันภายในห้องเต็มไปด้วยฝุ่นหนาและของเก่าๆที่ยังคงอยู่เหมือนเดิม และที่ใต้เตียงไม้เก่าๆไมค์พบกล่องเหล็กขึ้นสนิมใบหนึ่ง เมื่อเปิดออก ภายในมีแฟ้มเอกสารสีเหลืองภาพถ่ายเก่าของนักศึกษาหญิงสองคนยืนยิ้มอยู่หน้าหอคนหนึ่งคือแอน อีกคนคือเธอเอง มายเบิกตากว้างภาพถ่ายนี้ไม่เคยอยู่ในความทรงจำของเธอ ในแฟ้มยังมีสมุดบันทึกเหล็กลายมือหวัดๆที่เขียนด้วยปากกาน้ำเงิน วันนี้มายบอกว่ากลัวฟ้าร้องฉันเลยเปิดกล่องดนตรีให้เธอฟังจนหลับ เราสัญญากันว่าจะไม่ทิ้งกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมายบอกว่าถ้าฉันหายไปขอให้ตาหากันให้เจอ เธอวางสมุดลงช้าๆมือสั่นใจสั่นยิ่งกว่า ความทรงจำไหลทะลักกลับเข้ามาในหัวเหมือนภาพฟิล์มที่ถูกฉายย้อนกลับ เธอเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เธอเคยเรียนปีหนึ่งที่นี่ ก่อนเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ทำให้เธอต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือนครอบครัวเธอปิดกั้นเรื่องในอดีตต่อ และย้ายเธอไปเรียนอีกมหาวิทยาลัยหลังหายดี แอนไม่เคยหายไปแต่ถูกลืมจากทุกคนรวมถึงเธอเอง เสียงกล่องดนตรีดังขึ้นอีกครั้ง มายด์หันกลับมา เห็นร่างของแอนยืนอยู่หน้าประตูห้องไม่ใช่ในสภาพผีไม่ใช่ในสภาพเฮี้ยน แต่เป็นแอนในแบบที่เธอจำได้ ใส่ชุดนักศึกษายิ้มบางๆและร้องไห้เงียบๆขอบคุณนะมายด์ที่กลับมาหาเรา จากนั้น ร่างของแอนก็ค่อยๆจางลงไปต่อหน้าต่อตาเหมือนเธอได้ปลดปล่อยแล้วไม่มีความค้างคาอีกต่อไป และทิ้งไว้เพียงกล่องดนตรี ที่เล่นบทเพลงสุดท้ายเบาและไกลออกไปเรื่อยๆฝนตกอีกครั้ง แต่คืนนี้มันไม่ใช่แค่ฝนธรรมดามันคือสายฝนสุดท้ายที่จะชะล้างทุกอย่างที่เคยค้างค้าง มายนั่งอยู่ริมหน้าต่างกล่องดนตรีวางอยู่ข้างตัวเปิดทิ้งไว้ให้เสียงนั้นลอยวนอยู่ในห้องเหมือนคำลาแผ่วเบา เธอรู้แล้วว่าที่แอนยังอยู่ไม่ใช่เพราะความแค้นแต่เพราะสัญญาและความผูกพัน ภาพในหัวเธอย้อนกลับมาอีกครั้งเธอกับแอนเคยนั่งฟังเพลงกล่องดนตรีด้วยกันในคืนที่ฝนตกเหมือนตอนนี้พูดคุยกันเรื่องอนาคตเรื่องความฝันและคำมั่นที่เคยให้กันไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมกันนะ แต่มายด์ลืมจริงๆลืมเพราะอุบัติเหตุเพราะความเจ็บปวดที่ทำให้ต้องทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังเพราะครอบครัวพาเธอออกจากเมืองนี้ไป แต่แอนไม่เคยไปไหนเลย คืนนี้คือคืนสุดท้ายของการอยู่ที่นี่ เพราะพรุ่งนี้หอหญิงตะวันเก่าจะถูกปิดถาวร เธอลงไปยังโถงล่างหอบกล่องดนตรี เดินฝ่าสายฝนมุ่งหน้าไปยังใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างหอจุดที่ในบันทึกเขียนไว้ว่าเป็นที่นัดพบของเธอกับแอน เรากลับมาแล้วนะแอน เราจะไม่ลืมเธออีก เธอวางกล่องดนตรีไว้ใต้ต้นไม้เสียงเพลงยังคงดังเบาๆ และทันใดนั้น สายฝนก็หยุด ลมสงบอากาศเย็นแผ่วและกลิ่นดอกไม้โชยมาอ่อนๆ ไมเงยหน้าขึ้น เห็นเงาของหญิงสาวในชุดนักศึกษายืนอยู่ใต้ต้นไม้ยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ไม่มีน้ำตาไม่มีความเศร้าอีกต่อไป ขอบคุณที่กลับมาหาเราไมายร่างของแอนค่อยๆสลายไปในอากาศ พร้อมกับหยดน้ำฝนที่ค่อยๆหายไป ทิ้งไว้เพียงกล่องดนตรีและความรู้สึกอบอุ่นในใจ เช้าวันถัดมา มายย้ายออกจากหอเดินจากไปพร้อมความทรงจำที่เคยเลือนลางแต่วันนี้ชัดเจนจนเธอไม่มีวันลืมอีก และในหัวใจของเธอ มีเสียงเพลงแผ่วเบาจากกล่องดนตรีนั้นเล่นอยู่ทุกคืน เหมือนคำสัญญาที่ไม่มีวันหมดอายุ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนลึกลับ และอบอุ่นหัวใจแบบนี้อีกนะครับ ความทรงจำบางอย่าง แค่เรากลับไปมองมันใหม่ เราก็อาจพบว่ามันไม่เคยจากไปไหนเลย